ไปไล่เรียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะกับปฏิบัติการชัยยะสยบไพรี
ค่ะ
60/2 ตั้งแต่ช่วงเมื่อวานนี้ต่อเนื่องมาจนถึงเช้าวันนี้คุณผู้ชมคะเพราะว่าตำรวจล่าสุดนี้ออกมาส่งสัญญาณระบุเลยนะคะว่ายังมีข้อมูลพบว่ามีดาราคนดังเหล่าบรรดาไฮโซ
ค่ะ
อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายของการค้ายาเสพติดรายนี้ไซซะนะแก้วพิมพานะคะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะเพราะเมื่อวานนี้เราเล่าให้ฟังกันไปแล้วนะคะตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจค้นเป้าหมาย 39 เป้าหมายรวมทั้งหมด 41 จุดหนึ่งในนั้นเป็นห้องพักรวมไปถึงร้านขายอุปกรณ์ตกแต่งบิ๊กไบค์ของเบนซ์ เรซซิ่งนะคะหรือว่านายอัครกิจวรโรจน์เจริญเดชค่ะเป้าหมายที่ตำรวจจะไปตรวจพบก็คือรถลัมโบกินี่หรูมูลค่ากว่า 20 ล้านบาทเนี่ยแหละค่ะล่าสุดนี้สามารถตรวจยึดมาตรวจสอบได้นะคะซึ่งฝั่งของตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็บอกด้วยนะคะว่าการตรวจค้นร้านตกแต่งรถบิ๊กไบค์จากการไปค้นร้านค่ะก็พบว่ามีข้อมูลหลายรายการไปเชื่อมโยงกันกับนายอูปังโอรานภาวกุลรวมไปถึงนายณัฐพลนาคคำหรือว่านายบอยซึ่งสองคนนี้คุณผู้ชมถูกจับกุมไปแล้วก่อนหน้านี้สองผู้ต้องหานี้อยู่ในเครือข่ายของนายไซซนะแก้วพิมพาตอนนี้ก็อยู่ระหว่างตรวจสอบขยายผลต่อเนื่องตำรวจยังมีข้อมูลด้วยนะคะว่าตลอดช่วงปลายปีที่ผ่านมาเบนซ์ เรซซิ่งมีการประกาศขายรถสปอร์ตหรูรวมไปถึงรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์หลายคันค่ะซึ่งในส่วนนี้ตำรวจบอกว่าหากคนไหนเคยซื้อรถยนต์หรือว่ารถบิ๊กไบค์ต่อไปจากนายเบนซ์ก็สามารถติดต่อให้เจ้าหน้าที่ได้เพื่อแจ้งข้อมูลในเรื่องนี้นะคะ
ค่ะนอกจากรถ Lamborghini รถหรูคันนี้ที่ต้องมีการตรวจสอบแล้วนะคะยังต้องขยายผลเชิงลึกอีกครั้งว่ามีทรัพย์สินรายการอื่นๆของนายเบนซ์เกี่ยวข้องด้วยอีกหรือไม่ส่วนความสัมพันธ์ของเครือข่ายของคนในวงการบันเทิงคนในแวดวงไฮโซค่ะที่มีเบาะแสพบว่ามีอีกหลายบุคคลที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเครือข่ายค้ายาเสพติดรายใหญ่ของนายไซซนะแก้วพิมพานะคะก็ต้องขยายผลเพื่อหาหลักฐานมาดำเนินคดีค่ะนอกจากนี้นะคะตำรวจบอกว่าปฏิบัติการชัยยะสยบไพรีอาจจะมีภาคต่อคุณสุภวรรณเป็น
ค่ะ
60/3 นะคะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมเอกสารหลักฐานเพื่อใช้ขอหมายศาลค่ะคาดว่าน่าจะดำเนินการได้ในช่วงเดือนมีนาคมและก็ยังคงเน้นที่การขยายผลติดตามยึดทรัพย์ตามจับบุคคลระดับผู้บงการในเครือข่ายของไซซนะที่ยังหลบหนีอยู่อีกประเด็นหนึ่งนะคะที่ต้องขยายผลกันต่อก็คือข้อพิรุธการสับเปลี่ยนทะเบียนรถหรือว่าการสวมทะเบียนของรถ Lamborghini หรูนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้ตำรวจไปตรวจสอบรถ Lamborghini ทะเบียนกไก่จจาน51กรุงเทพมหานครที่ตรวจยึดมาได้ค่ะก็มีรายงานว่าทะเบียนกไก่จจาน51กรุงเทพมหานครที่ติดอยู่กับรถ
ค่ะ
Lamborghini คันนี้นะคะป้ายทะเบียนถูกจดทะเบียนประเภทรถยนต์ส่วนบุคคลไม่เกิน7คนแต่เป็นยี่ห้อ Volkswagen รุ่น Golf GTI 2.0 สีขาว ไปจดทะเบียนที่สำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครเมื่อปี 54 19 พฤศจิกายนขออภัยค่ะ 19 พฤษภาคมนะคะมีชื่อผู้ครอบครองเป็นหญิงสาวรายหนึ่งภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนจากการประสานข้อมูลทำให้เห็นว่ารถลัมโบกินี่คันดังกล่าวมีการสวมทะเบียนค่ะเมื่อวานนี้ที่ตำรวจไปตรวจค้นในร้านแอเรีย
ค่ะ
51 นะคะยังไปพบทะเบียนป้ายแดงทะเบียนต่อเต่า 5555 ค่ะซึ่งไปตรงกับทะเบียนที่เคยติดกับรถหรูคันนี้ด้วยนะคะเนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยมันมีหลักฐานมีข้อมูลที่แสดงให้เห็นว่ามีการสลับสับเปลี่ยนทะเบียนไปหลายทะเบียนค่ะก็ต้องไปขยายผลดูตรวจสอบเลขตัวถังรถว่ามีที่ไปที่มายังไงด้วยส่วนร้าน Area 51 ที่เป็นร้านขายอุปกรณ์แต่งรถของเบนซ์ เรซซิ่งนะคะจากการตรวจสอบแล้วยังไม่พบว่ามีการจดทะเบียนก็ต้องรอให้นายเบนซ์นำหลักฐานมาแสดงว่าร้านนี้มีการจดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วยหรือไม่ค่ะ
ค่ะส่วนรถ Lamborghini หรูนะคะตอนนี้ตำรวจบอกว่าเคลื่อนย้ายไปจอดเก็บรักษาไว้ที่บริเวณด้านข้างอาคารที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดพร้อมกับให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบรถนะคะคือจะไปตรวจหาลายนิ้วมือแฝงรวมไปถึง DNA ภายในรถค่ะส่วนเรื่องของมีดาราคนดังเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเปล่านี่ล่าสุดนะคะทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยโดยบอกว่าตำรวจยังคงสืบสวนขยายผลไปยังเครือข่ายและก็มีการประสานความร่วมมือทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศยืนยันนะคะว่าจะเร่งกวาดล้างเครือข่ายยาเสพติดรายนี้และก็ยืนยันว่าการตรวจค้นบ้านเบนซ์เรซซิ่งเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายทุกอย่างค่ะส่วนกรณีที่มีรายงานว่าพบดาราคนดังคนในวงการไฮโซของไทยเข้ามาพัวพันกับเครือข่ายค้ายาไซซะนะเรื่องนี้ตำรวจบอกว่าไม่ขอเปิดเผยเพราะว่าเกรงจะไปกระทบกับสำนวนคดีเรื่องนี้เองพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็กำลังดำเนินการขยายผลหาเครือข่ายในทุกมิตินะคะซึ่งระบุชัดเจนค่ะว่าหากพบว่าคนไหนมีส่วนพัวพันไม่ว่าจะเป็นดาราไม่ว่าจะเป็นคนดังตำรวจจะดำเนินการอย่างเด็ดขาดไม่มีข้อยกเว้นเลยนะคะ
ค่ะเนื่องจากแก๊งของไซซะนะเนี่ยนะคะเป็นแก๊งค้ายาเสพติดรายใหญ่ระดับอาเซียนค่ะพัวพันกับคนในแวดวงไฮโซมากมายนะคะถึงขั้นมีการจัดปาร์ตี้เพื่อขอบคุณเครือข่ายมาแล้วคุณสุภวรรณคะเรื่องนี้นักข่าวก็ไปถามนายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหลังจากที่มีปฏิบัติการชัยยะสยบไพรีค่ะพลเอกประยุทธ์บอกว่าการดำเนินการทางกฎหมายหลังจากที่ตำรวจคุมตัวนายไซซะนะเครือข่ายค้ายาเสพติดรายใหญ่ได้ก็ต้องเดินหน้าทำตามกฎหมายใครผิดก็ต้องจับและผู้ต้องหารายนี้เป็นผู้ต้องหาข้ามชาติที่ตำรวจปส.ร่วมมือกับปปส.ตามจับตามกฎหมายไทยก็แสดงให้เห็นว่าบ้านเมืองมีอันตรายแบบนี้แล้วก็ยังจะมีการขัดแย้งกันอีกนะคะก็มีประเด็นเรื่องการเมืองด้วยคุณผู้ชมทั้งที่ผ่านมา ไทยมีปัญหาเรื่องยาเสพติดการทำผิดกฎหมายการใช้อำนาจรวมถึงผู้มีอิทธิพลด้วยนายกบอกเห็นปัญหาแบบนี้แล้วอย่ามาพูดถึงแต่เรื่องคนจนแล้วถามว่าคนจนทำผิดกฎหมายหรือเปล่าถ้าทำผิดก็อีกประเภทหนึ่งตรงนี้ก็ต้องลงไปดูแลเขาดูแลทั้งหมดเพราะเราใช้กฎหมายเดียวกันจะคนจนหรือคนรวยก็ใช้กฎหมายเดียวกันอย่ามาบอกว่าคนรวยทำผิดแล้วไม่ต้องรับโทษที่ผ่านมาเป็นยังไงล่ะมองแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นยังไงล่ะมันเป็นเรื่องของกระพี้เปลือกนอกหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะที่นายกให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้ด้วยนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าจนถึงนาทีนี้เราเห็นปฏิบัติการของตำรวจในการเดินหน้ากวาดล้างบางเครือข่ายยาเสพติดของไซซะนะนะคะซึ่งล่าสุดเองฝั่งของขออภัยค่ะพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดถึงขั้นบอกเสียงดังฟังชัดคุณสุชาดาคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าเอาเงินคนจนไปซื้อรถหรูแล้วเอาเงินมาอวดคนจนนี่เป็นการเหยียบย่ำหัวใจชัดๆจะไปเดินหน้ากวาดล้างบางให้หมดเครือข่ายยาเสพติดเราติดตามทุกความเคลื่อนไหวที่นี่นาว26ล่าความจริงนะคะ
ค่ะ